เมื่อพูดถึงคู่ปรับระหว่างไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ผู้มีฟันขนาดใหญ่เท่ากล้วยหอม และไทรเซราทอปส์กับเขาแหลมยาวกว่าหนึ่งเมตร ขณะมีชีวิต การต่อสู้ของพวกมันย่อมน่าตื่นตะลึงที่สุดในอาณาจักรสัตว์เป็นแน่ อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่การคาดเดา แต่เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน เมื่อทั้งคู่เคยอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน แต่น่าเสียดาย แม้ว่าเราจะมีการค้นพบหลักฐานร่องรอยบาดแผลที่เกิดจากฟันของไทแรนโนซอรัสบนซากไทรเซราทอปส์มากมาย แต่ณปัจจุบันเราก็ยังคงไม่พบฟอสซิลของสัตว์ทั้งสองที่โตเต็มวัยตายอยู่ในท่าทางการต่อสู้กันเลย แน่นอนว่าในอดีตการต่อสู้ของไดโนเสาร์คงสามารถพบเห็นได้ทั่วไป แต่การที่เราจะได้เห็นฟอสซิลของพวกมันในขณะต่อสู้นั้นช่างยากเย็นยิ่ง ว่ากันว่าฟอสซิลที่เรามีทั้งหมดเป็นเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของปริมาณสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์เนื่องจากการกลายเป็นฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตนั้นเกิดขึ้นได้ยากมากๆ แล้วยิ่งสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ตายขณะต่อสู้อีกด้วยล่ะก็ คงแทบจะต้องพลิกแผ่นดินหากันเลยทีเดียว แต่นั่นไม่ใช่สำหรับกรณีของฟอสซิลชิ้นนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลึกเข้าไปในใจกลางทะเลทรายโกบี ทางตอนใต้ของมองโกเลีย ทีมนักสำรวจโปแลนด์มองโกเลีย ได้ค้นพบฟอสซิลของไดโนเสาร์สองชนิดกำลังอยู่ในท่าทางการต่อสู้กันอย่างดุเดือด ซึ่งถือเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของมองโกเลีย ถ้าคิดว่าการหาฟอสซิลไดโนเสาร์สักตัวเป็นเรื่องยากแล้ว การจะพบฟอสซิลไดโนเสาร์ถึงสองตัวที่นอนตายอยู่ในท่าทางการต่อสู้สุดชีวิตนั้นคงยากยิ่งกว่า ด้วยความพิเศษนี้ มองโกเลียจึงได้ยกให้ฟอสซิลของไดโนเสาร์ทั้งสองเป็นสมบัติประจำชาติมองโกเลียเลยทีเดียว และได้ถูกตั้งชื่อว่า Fighting Dinosaurs คู่ต่อสู้นี้ด้านหนึ่งเป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดตัวเท่าแกะ โปรโตเซราทอปส์ ญาติฝั่งเอเชียของไทรเซราทอปส์ที่แตกต่างกันอย่างมาก โดยโปรโตเซราทอปส์มีลำตัวและหัวขนาดเล็ก รวมไปถึงยังไม่มีเขาขนาดใหญ่บนหัวอีกด้วย ส่วนอีกด้านเป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็กที่มีชื่อว่า เวโลซีแรปเตอร์ นักล่าขนาดลำตัวเท่าไก่งวง ที่มีฟันคมกริบและกรงเล็บตีนสังหารยาวโค้ง เนื่องจากทั้งสองอาศัยอยู่ในโหมดหินจาด็อกตาของมองโกเลียในยุคครีเทเชียสในช่วงเวลาเดียวกัน ที่มีอายุนานถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปีก่อน การค้นพบเช่นนี้จึงมีความน่าสนใจอย่างยิ่งว่าทำไมสัตว์ทั้งสองจึงยังคงตายอยู่ในท่าทางเดิม ราวกับว่าการต่อสู้นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ท่าทางการตายของโปรโตเซราทอปส์มันอยู่ในท่าทางย่อตัวลงและหันหัวไปข้างหน้า ในขณะที่เวโลซิแรปเตอร์กำลังนอนตะแคงขวา โดยมีมือข้างซ้ายอยู่ใกล้กับใบหน้าของโปรโตเซราทอปส์ ราวกับว่ามันกำลังพยายามใช้กรงเล็บตะปบหน้าเหยื่อ ส่วนแขนข้างขวาของมันกลับอยู่ในปากขนาดใหญ่อันทรงพลังของโปรโตเซราทอปส์ และในขณะเดียวกันนี้ ขาข้างขวาของเวโลซิแรปเตอร์เองก็ถูกทับอยู่ภายใต้ร่างของโปรโตเซราทอปส์อีกด้วย ที่ขาข้างซ้ายชี้ขึ้นฟ้า และที่ปลายนิ้วตีน กรงเล็บสังหารของมันกลับชี้ไปที่ตำแหน่งเดียวกันกับลำคอของโปรโตเซราทอปส์ ราวกับว่ามันพยายามใช้เล็บแทงเข้าไปที่ลำคอเพื่อตัดลมหายใจเหยื่อ ดูเหมือนว่าการต่อสู้นี้เวโลซิแรปเตอร์อาจได้เปรียบ อย่างไรก็ตาม ร่างของมันก็ถูกกดทับด้วยตัวของโปรโตเซราทอปส์ทำให้ไม่สามารถหนีรอดไปได้อยู่ดี ไดโนเสาร์ทั้งสองยังคงต่อสู้กันอย่างสุดชีวิต และกำลังบาดเจ็บสาหัสกลางทะเลทรายที่แทบจะไม่ได้แตกต่างจากทะเลทรายโกบีในวันนี้มากนัก ดังนั้นนักบรรพชีวินวิทยาจึงสันนิษฐานว่าพวกมันอาจถูกฝังกลบอย่างฉับพลันจากภัยธรรมชาติ เช่น ดินถล่ม พายุทราย หรือแม้กระทั่งอาจตกจมลงไปในบ่อน้ำ ในขณะที่พวกมันกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด ท่าทางของไดโนเสาร์ทั้งสองนั้นบ่งชี้ว่าพวกมันถูกฝังกลบอย่างรวดเร็วเพียงไม่กี่นาที หรือวินาทีเท่านั้น สังเกตได้จากท่าทางการตายของเวโลซีแรปเตอร์และลำคอของโปรโตเซราทอปส์ที่ยังอยู่ในท่าทางตั้งตรง แต่สิ่งหนึ่งที่น่าฉงนนั้น คือแขนทั้งสองข้างและขาซ้ายของโปรโตเซราทอปส์หายไป ในขณะที่เวโลซีแรปเตอร์กลับมีร่างกายที่อยู่ครบสมบูรณ์ นักบรรพชีวินวิทยาสันนิษฐานว่า กรณีนี้น่าจะเกิดหลังจากการที่ร่างกายของไดโนเสาร์ทั้งสอง ถูกฝังกลบอย่างเรียบร้อยแล้ว บางทีอาจมีนักกินซากหรือเวโลซิแรปเตอร์ตัวอื่นๆ มากัดกินซากที่ถูกกลบฝังไม่หมดโผล่พ้นพื้นตะกอนขึ้นมาที่ยังคงเหลืออยู่ก็เป็นไปได้ จึงทำให้บางชิ้นส่วนนั้นขาดหายไป ถ้าเป็นเช่นนั้น ต้นเหตุที่เป็นไปได้มากที่สุดที่ทำให้ไดโนเสาร์ทั้งสองต้องจบชีวิตอย่างกระทันหันในท่าทางดังนี้ น่าจะเป็นเหตุการณ์เนินทรายชุ่มน้ำถล่มฉับพลันที่มักเกิดหลังจากพายุฝนในทะเลทรายนั่นเอง ทำให้กระดูกของเวโลซิแรปเตอร์และโปรโตเซราทอปส์ถูกฝังกลบในท่าทางการต่อสู้ที่แสนสวยงามนี้ ดังนั้นไม่ว่าเหตุการณ์ธรรมชาติใดจะนำพาให้ไดโนเสาร์ทั้งสองต้องถึงจุดจบ แต่เราสามารถมั่นใจได้อย่างหนึ่งว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเหยื่อและนักล่าของพวกมันนั้นแน่นแฟ้นยิ่งกว่าสิ่งใด ทำให้การต่อสู้อันยิ่งใหญ่นี้ถูกหยุดอยู่ในห้วงเวลามายาวนานมากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปี